สวัสดีเพื่อนพ้องในน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือสิบอันดับเกมมือถือน่าเล่นสุดเทพนะบอกเลยเกมในคลิปนี้คือจะมีเกมหลากหลายแนวมากๆแล้วครับผม ซึ่งแต่ละเกมนะคือน่าเล่นจัดจ้านทั้งนั้นเลยนะเป็นเกมที่ตั้งใจเลือกขึ้นเพื่อนๆมาอย่างมากนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาเกมเล่นอยู่แล้วก็นี่เลยครับผมพอดีเลยเกมในคลิปนี้สามารถหาได้เลยนะมีแต่เกมคุณภาพเยี่ยมทั้งนั้นเลย แต่ต้องบอกกันว่าชื่อเกมหรือว่าการดาวน์โหลดเนี่ยเพื่อนๆสามารถดูได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะจะปักหมุดเอาไว้ให้ครับผมสำหรับเกมในคลิปนี้จะเป็นเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะโอเค let's go เกมอันดับที่ สิบ Epic Ape Madness เอ็ม เอ็ม โอ Survival ครับผม มาเริ่มในเกมเบาๆกันก่อนนะ ซึ่งสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดก็นี่นะครับผมที่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลย ซึ่งเกมก็คือเป็นเกมแนวภาพมุมมองสูงอะไรอย่างนี้ ซึ่งภายในเกมมันคือจะมีภารกิจต่างๆ มากมายให้เราได้ทำครับผมเราสามารถเล่นตามแบบตามสไตล์ที่เราเล่นได้เหมือนกันนะ ซึ่งในเกมมันคือเราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆ ได้ตามแบบตามสไตล์เกมเอาชีวิตรอดแล้วครับผมเป็นเกมแนวลิงเอาชีวิตรอดอะไรอย่างนี้ ซึ่งจะมีอะไรเราทำคือเยอะครับผมคือจะมีอาวุธต่างๆ มากมายให้เราได้ทำด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นเพลินๆได้ไม่ต้องคิดอะไรมากก็นี่เลย เพราะเราไม่ใช่แค่ต้องเอาชีวิตรอดอย่างเดียวจะมีหลากหลายอย่างให้เราทำมากๆครับผมจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะพอสมควรนะแน่นอนอย่างที่บอกครับผมเราสามารถซื้อของหรือว่าหาของตามเมืองต่างๆได้ก็ผมเจ๋งมากๆเลย ซึ่งแน่นอนก็จะมีพวกลิงตัวอื่นๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องเอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้นะไปเกมออนไลน์ต้องใช้ไหนก็ผม เกมอันดับที่ เก้า Grid Autosport ครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบเล่นเกมในแข่งรถ แต่ว่าจะได้เกมในแข่งรถที่ภาพสวยแบบอลังการสุดๆไปเลยก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมนี้คือภาพสวยจัดจ้านอยู่แล้ว คือจะเล่าให้ฟังว่าทำไม ซึ่งเกมนี่คือเดิมทีเนี่ยเป็นเกมจาก พี ซี มาก่อนก็ผม แต่ว่าตอนนี้มาลงมือถือนะ <laughs> ทำอะไรทำให้เกมนี่คือภาพสวยจัดจ้านมากๆเลย ซึ่งความจำคือต้องบอกกันว่าคือเยอะพอสมควรก็ผม แต่ว่าคุณภาพกราฟิกในเกมมันคืออลังการอยู่แล้วนะ เพราะงั้นถ้าจะได้เกมในแข่งรถที่ภาพสวยสมจริง แล้วก็เป็นเกมที่เราสามารถเล่นตอนว่างได้ก็นี่เลยครับผม ซึ่งเกมต้องบอกกันว่าเป็นเกมออฟไลน์ด้วยนะ คือไม่ต้องเสียเน็ตเล่นได้ก็ผม แต่ว่าเกมไม่ใช่เกมฟรีนะ ต้องเสียเงินในการซื้อก็ผมติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่ แปด Black Heroes ทู ก็ผม ถ้าใครบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมแนวผจญภัยหรือว่าอยากได้เกมมาต่อสู้มากกว่าก็นี่แล้วก็ผม นี่เป็นเกมมาใหม่อีกเกมที่น่าเล่นมากๆเหมือนกันนะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีฮีโร่หลายๆตัวให้เราเนี่ยเลือกใช้ด้วยครับผม ซึ่งฮีโร่แต่ละตัวจะมีความสามารถแล้วก็จะมีความเจ๋งไม่เหมือนกันนะ ซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถเอาชีวิตรอดผจญภัยแล้วก็ต่อสู้ให้ได้อะไรเงี้ยในภายในเกมเนี่ยคือจะมีอะไรเราทำเยอะก็ผมเพราะสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวที่เราสามารถเล่นเพลินๆได้ก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าเล่นพอสมควรมันมากๆเลยครับผม ซึ่งเกมนี่เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะ เกมอันดับที่ เจ็ด Away Journey ครับผมสำหรับใครชอบในเกมแนวชีวิตรอดหรือว่าอยากได้เกมแนวภาพสวยภาพแนวอนิเมะก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมแนวชีวิตรอดอะไรอย่างงี้นะคือเป็นเกมแนวผจญภัยอะไรอย่างงี้ต้องบอกว่าเกมนี้คือภาพสวยอลังการมากๆแล้วก็ผมคือภาพสีสันสดใสมากๆเลย ซึ่งภายในเกมเนี่ยแน่นอนเราก็ต้องผจญภัยและเอาชีวิตรอดอยู่แล้วนะคือจะมีอะไรเราทำเยอะก็ผมจะมีพืชต่างๆมากมายเลยคือเราต้องผจญภัยแล้วเอาชีวิตรอดให้ได้ก็ผมแน่นอนเกมต้องบอกกันว่ามีเฉพาะใน iOS เท่านั้นสำหรับใครที่ใช้ Android เนี่ยก็เสียใจด้วยนะ <laughs> แต่สำหรับใครใช้ iOS ก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องเสียเน็ตเล่นได้นะแต่ต้องเสียเงินในการซื้อครับผม เกมอันดับที่ หก Jurassic World Primal โอ วี เอส ก็ผม ถ้าชอบเล่นเกมแนวชีวิตรอดแต่ว่าอยากได้เกมแนวชีวิตรอดในยุคไดโนเสาร์มากกว่าก็นี่เลย ซึ่งเกมนี้จะมีความเจ๋งนะคือจะเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเราสามารถจับไดโนเสาร์มันเป็นพวกของเราได้ด้วยครับผมเป็นไงเจ๋งใช่ไหมซึ่งเราสามารถจับไดโนเสาร์ที่เราชอบได้และเราสามารถใช้ไดโนเสาร์ที่เราจับเนี่ยคือมาเป็นพวกของเราครับผมเราสามารถเรียกมาช่วยเราต่อสู้ได้ด้วยเป็นไงเจ๋งใช่ไหมซึ่งเกมมันคือเราสามารถเปิดหาไดโนเสาร์ตัวที่เราต้องการได้ครับผมแต่ว่าจะเจอหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะสำหรับใครชอบในเกมแนวชีวิตรอดแต่เราสามารถผจญภัยกับไดโนเสาร์ได้ก็นี่นะครับผมแต่แน่นอนก่อนที่เราได้จับเนี่ยเราก็ต้องต่อสู้ต่างๆมากมายแล้วครับผมเป็นเกมที่น่าเล่นพอสมควรนะคือจะมีเล่นคือเยอะมากๆแน่นอนเราสามารถอัปเกรดต่างๆได้หมดแล้วครับผมสำหรับใครชอบในเกมแนวชีวิตรอดก็นี่เลยเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ห้า Racing Fever Moto ก็ผม ถ้าใครบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมแนวเพลินๆชิวๆมากกว่าไม่ต้องคิดอะไรมากก็นี่เลยครับผม ซึ่งเกมเนี่ยคือเล่นเพลินมากๆเลยนะคือไม่ต้องคิดอะไรให้ยุ่งยากแล้วก็ผมเข้ามาในเกมปุ๊บเลือกมอเตอร์ไซค์ที่เราชอบแล้วก็ขับรถเล่นชิวๆอะไรอย่างงี้นะอารมณ์คล้ายเกมเป็นเกมสติเลยก็ว่าได้ก็ไม่เชิงนะซึ่งในเกมมันคือจะมีรถบิ๊กไบค์หลากหลายคันให้เราเลือกใช้ดูครับผมต้องบอกว่าเกมเนี่ยคือภาพสวยพอสมควรนะคือจะมีหลากหลายด่านจะมีหลากหลายแบบให้เราเล่นมากๆเลยเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ชอบบิ๊กไบค์หรือว่าจะได้เกมนะครับรถชิวๆก็นี่เลยครับผมแต่ไม่ใช่แค่ชิวอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าเราก็ต้องหลบหลีกสิ่งกีดขวางต่างๆตามท้องถนนด้วยครับผมแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยนะไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้ครับผม เกมอันดับที่สี่ Edge of Tomorrow Game ก็ผม ถ้าใครได้ชอบเล่นเกมมาต่อสู้กับเอเลี่ยนหรือว่าอยากได้เกมแนวชีวิตรอดจากเอเลี่ยนก็นี่เลยครับผมได้เป็นเกมที่อลังการมากๆในเกมนึงนะ <laughs> ซึ่งเกมนี่คือมาจากหนังเลยก็ว่าได้ครับผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือแน่นอนเราสามารถต่อสู้กับเหล่าเอเลี่ยนต่างๆได้ครับผมอย่างที่เห็นเลยนะคือเอเลี่ยนจะบ้าคลั่งมากเลยครับผมคือเราก็ต้องต่อสู้แล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้อะไรอย่างนี้แน่นอนจะมีเอเลี่ยนต่างๆมากมายครับผมเข้ามาจู่โจมเราในเกมนี้ก็จะมีภารกิจต่างๆมากมายให้เราทำด้วยนะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมยิงปืนอยู่แล้ว หรือว่าอยากได้เกมในสงครามที่เราสามารถทำสงครามกับเอเลี่ยนได้ก็นี่เลยครับผมเป็นเกมที่อลังการงานสร้างมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้ต้องบอกว่าคือภาพสวยพอสมควรมันมากๆด้วยครับผมเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องเสียเน็ตเล่นได้นะติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่สาม Ricochet Squad ก็ผม ถ้าใครชอบในเกมยิงปืน แต่ว่าอยากได้เกมในภาพมุมมองสูงมากกว่าก็นี่แล้วก็ผม ต้องบอกในเกมนี้เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากเลยนะ ซึ่งในเกมนี่คือแน่นอนจะมีตัวละครคือเยอะมากๆครับผมจะมีตัวละครหลายตัวให้เราเนี่ยเลือกเล่นนะเลือกเล่นตามใจชอบเลย ซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill ให้เราเนี่ยกดใช้ด้วยนะซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมี skill เฉพาะแตกต่างออกไปด้วยครับผมเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยนะซึ่งแน่นอนภายในเกมนี้คือจะมีลูกเล่นคือเยอะพอสมควรครับผมเราสามารถเล่นได้ตามแบบตามสไตล์ที่เราต้องการได้เลย จะมีหลากหลายด่านที่สำคัญในเกมนี้คือเราสามารถต่อสู้คนอื่นได้ด้วยนะเป็นเกมที่เจ๋งมากๆแล้วครับผมสำหรับใครบอกว่าเนี่ยมีมือถือซึ่งไม่แรงมากแต่อยากได้เกมแนวยิงปืนมันๆก็นี่เลยเอาไปลองเล่นดูได้นะต้องบอกว่าเกมนี้คือมันพอสมควรครับผมแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตเล่นนะนี่เป็นเกมมาใหม่ด้วยครับผมติดเครื่องไว้ได้นะน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่สอง Dirty Revolver ก็ผม ถ้าใครบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมแบบคาวบอยมากกว่าก็นี่เลยก็ผม ซึ่งเกมนี่คือน่าสนใจมากเลยต้องบอกในเกมในอันดับแรกเนี่ยเป็นเกมออฟไลน์ด้วย คือสำหรับใครที่บอกนี่อยากได้เกมแนวออฟไลน์ที่เอาเล่นตอนไม่มีเน็ตได้ก็นี่เลยก็ผมได้เป็นเกมที่มันดุเดือดมากเลยนะ คือเราต้องเล่นตามภารกิจในเรื่องต่อไปเลยก็ผม จะมี chapter ไปอะไรอย่างงี้ ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นเกมสงครามคาวบอยที่อลังการมากๆเลยนะสำหรับใครชอบเล่นเกมต่อสู้อยู่แล้วก็นี่เลยก็ผม จะมีในเรื่องแล้วก็จะมีพวกฉาก cutscene แล้วก็จะมีพวกแก๊งคาวบอยต่างๆคอยมาทำร้ายเราอะไรเงี้ยเราก็ต้องปกป้องแล้วก็ต่อสู้ให้ได้อะไรอย่างงี้นะสำหรับใครที่ชอบคาวบอยอยู่แล้วก็นี่เลยติดเครื่องไว้ได้ก็ผม เกมนี้ภาพสวยมากๆเลยนะเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องเสียเน็ตเล่นได้นะ เกมอันดับที่หนึ่ง Jobless Life ครับผม ถ้าใครบอกว่าอยากได้เกมใน จี ที เอ มากกว่าอยากได้เกมผสมบทบาทมากกว่าก็นี่แล้วครับผม ซึ่งเกมนี่คือเราจะได้รับบทบาทเป็นคนไร้งานครับผม เราไปให้เกมคนไร้บ้านอะไรอย่างงี้นะคือเราจะได้ไต่เต้ามาตั้งแต่ศูนย์ครับผมแล้วก็หางานต่างๆทำแล้วก็เลี้ยงตัวเองให้ได้อะไรอย่างงี้นะซึ่งภายในเกมนี่จะมีอะไรหลายอย่างให้เราทำมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการหางานการทำงานหรือว่าการตั้งต้นชีวิตใหม่อะไรอย่างงี้นะเพราะในเกมอย่างที่บอกเราได้รับบทบาทเป็นคนไร้บ้านครับผมเราก็ต้องใช้ชีวิตแล้วก็เอาชีวิตรอดต่อไปในเมืองนี้ให้ได้นะซึ่งภายในเกมคือจะมีเรื่องคือเยอะพอสมควรครับผมคือภาพสวยจัดจ้านพอสมควรนะซึ่งสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยจะได้เกมใน จี ที เอ หรือว่าจะได้เกมในสมบทบาทเป็นคนไร้บ้านก็นี่เลยครับผมภายในเกมเนี่ยคือจะมีเรื่องคือเยอะพอสมควรนะภาพก็สวยด้วยครับผมต้องบอกในเกมก็คือไม่จำเป็นต้องใช้มือถือสเปคเทพก็เล่นได้นะเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้ครับผมสำหรับใครสนใจเนี่ยเกมนี้ติดเครื่องไว้ได้นะน่าเล่นมากๆเลย โอเค คลิปไม่ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะ ที่สำคัญเนี่ยจะบอกว่าเนี่ยจะได้เกมมากกว่านี้หรือว่าอยากหาเกมเล่นเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาครับผมจะมีเกมนั้นอีกเพียบเลยรอให้เพื่อนๆสามารถกดดูคลิปเราไปได้นะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูนะชิวกันมาแฟนบ๊ายบายกดดูคลิปเราไปได้เลยแล้วเจอคลิปหน้านะ